สาวยโสธร ใจหำหอนยืนน้ำตาไหล เคยเดินเคียงอายปีกายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนแทน แงนเบิ่งองค์นาคกงขันคากแต่บ่มีแฟนอยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสนตกล่องดินแกนเด ใจ ปังพัง วันนี้ก็พี่น้องไม่กันพี่น้องสบายใจพลังช่วงกินท่านผู้ชม มักเฮ็ดหยังเฮ็ดท่านผู้ชมมักกินหยังก็เฮ็ดเฮ็ดกินพี่น้องอย่าว่ากัน ว่ากันหักแขวที่ทาง YouTube นะ เมนูนำเสนอวันนี้นะคะท่านผู้ชมฟังไม่รู้เรื่องตรงไหนคะอีหาอีหาอีผากกินกับมอมมึงฟังบ่รู้เรื่องอะไร <laughs> ก็สิมีซีเด็ดมัน สนใจอ่ะเขาเขากู มาพี่น้องมาเมนูนำเสนอวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะขอโทษขออภัยนะคะที่พูดไม่เพราะ สำหรับคนไทยก็ได้เอา โอ้นัวหัวมวนเป็นสำหรับท่านผู้ชมมาน้ำเต้าหู้สีดำๆนะพี่น้องเด้อเป็นแบบนี้มุจะว่า ส้มตำไม่แด่นแด่แด่นแด่นะท่านผู้ชมนะ <laughs> หลังเดินงานพี่น้องจัดจังเลยมีข้าวปุ้นนะท่านผู้ชมนะมีข้าวปุ้นอืม แล้วก็มีไก่ทอดนะพี่น้องเด้อนะ กินได้ปะไหนดอก ก็จะมีถั่วต้มนะพี่น้องถั่วต้มนะพี่น้องนะ <laughs> ถั่วต้มถั่วต้ม <laughs> พวกคือดอกพักกับพี่น้องเบอร์พักบุ้งกับมีพี่น้องสดสดพี่น้องอเมริกาพี่น้องโฆษณาในจากน้อยพี่น้องเหล่าลี่เหล่าลี่ อืม ถ้าเป็น เอฟ ซี เรารุ่นแรกเขาจะรู้นะครับว่าคำว่าเล่าลีแปลว่าอะไร เหล้ากะกะซิมี่อ่ะโอ้ยอย่างนี้นะ บักทั่วพอกินกับแล้วเนาะบักทั่วโอ้มาลาไปใส่ ฮะ มาลาได้หลายไปใส่เสมอโอ้ยเฮาก็สิตำเอ่อตำอีหยังก็ ตำเล่าๆไหมบอกกันนะ สนุกแล้วผ้าวาไหม ตำหลวงพระบาง <laughs> หลวงพระบางบวกกับบวกกันกับกระโหลกโปกเปกแล้วพี่น้อง พี่น้อง หลวงพระบางสิฝานทั้งสี่พะนะเขาว่า เขาก็ได้สิมาทำตามเขาจะหน่อยเขาว่าหลวงพระบางอร่อยแซ่บเนาะเอามันเกี่ยวกันมองไหนวะ <laughs> ประมาณว่า มันเป็นแผ่นๆเปิดๆใช่ไหมนะ เปิดเปิดเปเปนี่เด้อนี่เขาเอิ้นเปเปแล้วพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันหยาบ ข่อยบ่มักเกาข่อยบ่มักแล้วสาวข่อยว่ามันหยาบมันหยาบก็หมายถึงมันเหนียวครับผู้ชมฟานกระโหลกโปกเปกมันสิมันสิกรอบกว่ากันบ่ข่อยว่ามื้อนี้เขาก็สิใส่ซอสสดพี่น้องเนาะบ่กินดอกคำหน่อยมื้อนี้ว่าดูถูกปานนั้นหรอก <laughs> กินคำหน่อยมันแสดงว่าบ่แซ่บเลยพี่น้องเด้ออืมอืมอืมมันหยาบฟานตอนเปมันหยาบสาวมันเหนียวเออท่านผู้ชมทางเมืองไทยอยากนำกันอืมอืมอืมหมดแล้วมันไม่หยาบอืมอืมอืมครับมันก็เลิกงานพี่น้องหกโมงก็อยากกินส้มตำไปกินอยู่ร้านข้าวเจ้าไทยสดเอาจักบาทรสชาติมันแบบยุบแปะเข้มไก่อยู่นะที่ว่ามันก็แซ่บกินอ่ากินอ่าขาปูใช่หรอปูดองมันพอดีสดหอน้ำแล้วเว้ยอืมเฮ้ยพายตัวอะไรพี่น้องตำมันเนี่ยจะไปตำตำหลวงพระบางจะไปตำเด้อเส้นมันหยาบมันบ่กรอบ อืม ต้มถั่ว อืม อืม คำไงอ่างท่านผู้ชม เบอร์ เจ้ากับปากลงมาท่านผู้ชมโอ้ย อืม มาฟังคำดีๆอ่ะ อากาศหนาวท่านผู้ชม บ่ได้ปลูกง่ายหรอกผัก สิบอกเรียกมาร้องเพลงร้านกระชาไทยก่อนพี่น้อง ลูกค้าแม่หลายหลาย เมิดมือแม่ เสียบอกกันมาปลูกเปิดบัฟเฟ่กันนะ เรื่องของเรื่องมันบ่มีคนซอยท่านผู้ชม เปิดอีหยังก็เปิดได้หมดได้ขายหมด ที่ว่ามันบ่หามันหาพนักงานยาก เรื่องของเรื่อง พูดว่าเฟกสิว่าตีกันติดแกนมาครับข้างร้าน <laughs> หาหมองไม่ไปเปิดยุดแถวเพียง <laughs> อืมที่ว่าใครได้ใครได้เนาะธรรมดาไปฝีมือดีเข้าไปหันอ่ะ เขาอยากปลูกเขาอยากเปิดบัฟเฟ่บุฟเฟ่ ถูกป่ะ มันบ่มีไหม เอาไปลองมากกันนะ เปิดร้านอาหารกันนะ จะเป็นช่วงไหน เอามาได้ก็พยายามให้เปิดแมน อยู่ทุกหม่อง คันคนบ่เคยเห็นเป็นสนิท <coughs> มันก็สิย้านเด้อพี่น้อง ยังขาดทุน ยังบ่ได้ขาย สำหรับข่อยเขาบ่ย้าน เพราะว่าข่อยเคยเปิด ร้านอาหารไทยครับ อัธยาศัยดี ให้หลายสิสมควร กับข้าวก็แซ่บ ว่าสิไปไสล่ะบัดลูกค้าอยู่ไกลปานใดมันก็ขับรถมากินน่ะ อืมขาดคนซอย อเมริกามันเอาคนมายากพี่น้อง ก็เห็นอืม หญิงลี่เราโพดเนาะ เราสิมาอเมริกาเรา มาวีซ่าบ่ออก เราก็บ่เข้าใจคือกันว่า ไปรับงานจั่งใดจั่งบ่รอวีซ่าออกซะก่อน ประเทศอเมริกามายากที่สุดในโลกท่านผู้ชม บ่คือทางยุโรปเลย เขาก็ขอวีซ่าเรียบเรียบร้อยแต่ตัวจังไปรับงานเนาะแม่นบอกไม่เจ้าของ แต่ว่า พวกน้องๆอ่า นั่งล่ำอ่ะ จากเชียงใหม่ ก็เจ้ามาในอ่านามของทูตวัฒนธรรมอ่าเนาะ ก็ได้มาง่าย เด็กน้อยนักเรียนน่ะ ถ้าเป็นนักร้องพวกหยังมาหาเงินก็สิมายากอยู่ เป็นสั่น โอ๊ยเอาลงมา อ่านก่อน สวยว่ะ สั่งแหนมเนืองมากป่ะนะ เชี่ยหายอ่ะพระลาเราไม่เคยกินแหนมเนืองอ่ะ เรานกอ่านพออยู่มันก็ว่าเปิดสู้กันกินมองหัวของผู้ใด ซื้อมาจะใส่หละมาใครยูทูบเบอร์มันแม่นแนวบ่แต่ท่านผู้ชม <laughs> แซ่บก็บอกว่าแซ่บเด้อบ่แซ่บก็สิบอกว่าบ่แซ่บเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาจากอีหยังอ่ะอันนี้สิเป็นอีหยังไม่ซอสบอกมันจังไง คือแพ็กมาดีคือจังอ่าคือก็คือแน่แท้ คือแพ็กแพ็กมาดีคือของเจ้าของแซ่บแท้ <laughs> อันนี้เบาเด่นได้ไปน้องนะ <laughs> ทั่วบทผู้เนี่ยเอ้ยสิเราบอกกันยาวจ้ะ ฮอดบุญเดือนหก ฝนตกคำพื้น น้องได้ยืนสะอื้นจนใจจืนหนาวใจแท้น้อ บ่เห็นผู้บ่าวให้เงาเงาตัวน้องมารอ ต่อไป บ่รู้ตนน้องบ่ เจ้าผู้ต่อตอละลอลอลองมันแปลว่าอย่างท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ย ตอละลอลอลองมันแปลว่าอย่างพี่น้องภาษาอีสานนี่นี่ เจ้าผู้ต่อ ตอละลอลอลองพะนะแปลว่าอย่าง แปลว่าอย่างตอลอลอง แปลขอท่านผู้ชม หมูแหนมเนืองไม่ใช่แหนมเนืองแล้วก็อ่านเป็นแหนมเมือง กินจังไหนท่านผู้ชม เอา จังสิบ่ มันต้องได้ไปอุ่นไปหยังบ่นี่ สิมันกันน่ะ อืม อืม หวาน เอาเงินแม่ท่านผู้ชม อืม แผ่นนี้ต้องเอาไปจุ่มน้ำใช่ไหมท่านผู้ชม แผ่นนี้แผ่นอะไร ต้องจุ่มน้ำใช่ไหม แผ่นห่อแผ่นห่อก็จะแล้วอืมโอเค แต่ที่ซอสอ๋อเนี่ย มันกินไม่หรออืมได้กับหัวใจแล้ว พริกน้ำเอา เป็นเครื่องพริกน้ำ ทุกคนน้ำพริก เจ้าเหนือ บดทั่วก็เบิ่นทั่วบด <laughs> เนาะ อันนี้ถั่วบดทำไมไม่เรียกบดถั่ว <laughs> อันนี้น้ำพริกทำไมไม่เรียกน้ำพริกทำไมเรียกพริกน้ำอ้าวบัดนี้นี่ปัญหาเรา อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะพี่น้องเด้อ ข่อยก็สิปาดซิมมึงสิดอกเพราะว่าข่อยขี้คร้านไปจุ่มอ่า น้ำมันนั่น อืม บ่ได้กันดอกท่านผู้ชม บ่ได้กัน มันบ่แม่นอันนี้เฮามันหวานพี่น้องมันหวานข่อยกินบ่ได้ บ่อนว่าบ่แซ่บพี่น้องแซ่บแต่ว่าเฮากินบ่ได้ อุ้ยสุก น้ำพริก บ่มีรสชาติเด้อพี่น้องเด้อ มันต้องผสมกันแม่นบ่ มันจังได๋ โอเคหมู่กันนะพี่น้อง มันจะออกหวานนะท่านผู้ชมคือมันจะแซ่บอยู่แซ่บมากเลยอ่ะ ถือว่าแซ่บ เพียงแต่ว่าเรากินไม่ได้แค่นั้นเอง สูตรส้มตำให้มัน ส้มตำมันต้องแซ่บ ยำยำ วันนี้คุณจะลองเพลงกัน ข่อยจะบอกส่งข่อยเป็นคนปึกปึกไปน้องปึกอยู่นะ ที่เขาว่าอืมอหย่างก็ เห็นบั้งไฟแสน ตั้งท่าเขาบอกว่าสามสองหนึ่งไปจะขอไปเอื้อนสองสามหนึ่งไปไปนะ ฮัดลองนะเป็นไงไม่จะว่า สองสามหนึ่ง <laughs> นี่ปึกเนาะ อืม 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 กินผักมาเป็นส่วน บางคนมักผักบุ้ง ซื้อมาขวดนึงเรื่องบอกให้สาวแม่น้อง อืม แผ่นเปๆมันบ่มันบ่ดังกล่อมๆอันมันบ่กรอบ อืม มันก็โปกโปกไปก่อนอืม สุด สำหรับตำกิน โดยที่เราไม่ต้องทำวิดีโอมันกินได้ท่านผู้ชม แต่ถ้าเรามากินโชว์แบบนี้มันไม่เคี้ยวแล้วมันไม่มีเสียง นะคะ อืม อืม โอเคเพื่อน มันแซ่บอยู่ด้วย จะซื้อมาอีกแล้วก็สวยแม่ก็กิน เดี๋ยวให้แม่กิน มันหวานแม่กินไม่ได้ อืม เสียดายตำบักหุ่งกูเนี่ย ยำมาสั่นเกี่ยวเอียงอยู่หยับ โอเคท่านผู้ชม พบกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย หากินตอนกลมๆ <laughs> หลวงพระบางเอ้ยบ่ได้เกิดดอกหลวงพระบาง <laughs> บ๊ายบายพ่อปุ๊บปุ๊บ